この辺で大丈夫そうね。
เอ อพอเท่านี้ทุกคนก็พักผ่อนได้ เย้อยากพักแล้วอ่ะตรงๆ <laughs> ยังเฟยเยหลานเขาไม่คุยนะไม่ไหวแล้ว
親分はいつもこうだ。
อีหลอบเดิมอีกแล้ว
忍？
ชิโนบุ อิโต้เป็นอะไรนะหมดสติเหรอ
おそらく親分は
บัตรเมื่อกี้น่ะลูกพี่เหนียวซะเต็มแรงคงเพราะเหตุนี้
さっきの一撃で力を使い果たしたんだ。
เลยทำให้เส้นทางเปิด
あの道を安定させられるか確認して。
私たちが言い争っていたから、彼はこのような行動をしたんだろう。
親分は昔から仲間割れを嫌がるんだ。
อืม ลูกพี่เขาเกลียดการที่พรรคพวกทะเลาะกันเองเป็นที่สุด
荒滝派のみんなが喧嘩をしている時に、
เมื่อก่อนถ้ามีการทะเลาะกันเองในแก๊งอาราทกิ
親分は驚くようなことをしてみせて、
เขาก็จะทำในสิ่งที่ทุกคนต้องตะลึงเพื่อให้ทุกคนสงบลง
その場を沈めて、親分は今日、
วันนี้ลูกพี่ทำแบบเดียวกัน
その時と同じことをした。
แม้จะรู้จักพวกคุณได้ไม่นานแต่เขาก็บอกว่าเห็นพวกคุณเป็นพวกพ้อง
まだ知り合って間もないよ。きっと、
จึงได้คิดวิธีแบบนั้นจากใจจริง
みんなのことをな。親分は他人が犠牲になることを嫌うけど、
จะว่าไป ลูกพี่เองก็เกลียดการที่มีใครต้องเสียสละ แต่ตัวเองกลับเผลอทำแบบเดียวกับโดยที่ไม่รู้ตัว
無意識のうちに似たようなことをする。
แต่ว่าก็มีอยู่บางจุดหนึ่งที่เขาต่างไปจากคนอื่นนะ
でも、一つだけ、親分は
ที่เขาทำร้องพวกนี้ไม่ได้ทำเพราะยอมจำนวนแต่ทำเพราะเชื่อว่าตัวเองสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ต่างหากนะ
自分なら犠牲にならないと思っている。どんな困難も乗り越えられると。
どんな自信だよ。
นี่มัน
それじゃあ、
นี่ก็มั่นใจเกิน
ショーの言ってたこととあんまり変わらないじゃないか。
อีกอย่างก็เหมือนกับที่เสี่ยวพูดไว้เลยไม่ใช่หรือไง เขาเองก็งี่เง่านี่
こいつもバカだな。
ไม่คิดห้ามกันบ้างเลยหรือไงนะ
親分は人の意見を聞かないからだ。
ลูกพี่น่ะไม่ใช่คนที่ไม่ไม่วางใจง่ายๆแบบนั้นหรอก
それに、いつも考えるより先に行動してしまう人だ。
อีกอย่างว่าจะทำให้ค่อนข้างดีเสมอ
きっと、
ทุกอย่างที่
自分の前に立ちはだかる困難なんて、か、親分だけじゃない。
รุ่นพี่ทำอะไรเงี้ย ไม่เพียงแค่เท่านั้น
荒滝派の人たちはみんな、
แต่คนอื่นในแก๊งอาราธิกิ
多かれ少なかれそういう節がある。
ก็นิสัยแตกต่างกัน เพราะแบบนี้ไง จึงต้องมีคนแบบฉันคอยช่วยเก็บกวาด
だから、私、どうせ止められないのなら、
ในเมื่อห้ามไม่ได้ก็ปล่อยให้พวกเขาทำเลยดีกว่า
行動させた方がいい。
อีกอย่าง
それに、
ไอ้ผสมที่หกมันก็แค่บัตร
バカは勘がよく働く。
เสียนิดเดียวเดี๋ยวก็ล้างได้
さっきの一撃も案外効果があるかもしれない。
ในเมื่อห้ามไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาทำไป
なあ、
ไอ้อิโต้ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
大丈夫なんだよ。
すまない。
โทษทีนะ
いいえ、
ไม่หรอกไม่ต้องขอโทษหรอกนะ
謝る必要などありません。あなたもイエランさんも
ที่คุณกับคุณเยี่ยหลานพูดมาก็ถูก
二人とも正しかった。でも、もしあなたが荒滝派の一員だったら、
แต่ถ้าวันนี้อยู่ในแก๊งอาราทกิ พวกคุณก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของเรา
私はイエランさんに味方していたでしょう。
ฉันคง ยืนอยู่ฝั่งคุณเยี่ยหลานแล้วนะ
親分は
ลูกพี่ไม่ได้ทำสิ่งที่เหนือเพื่อเสียสละ
決して犠牲になろうと思って行動したわけではありません。
แต่เขาเชื่อมั่นว่าเราสามารถหาทางออกจากเส้นทางที่เขาเปิดให้ได้
と、
และเชื่อมั่นด้วยว่าพวกเราสามารถพาเขาออกไปด้วยได้แน่นอน
自分が切り開いた道を進めば、出口、要するに、
ทุกคนล้วนมีความสำคัญ
ここにいるみんなのことが大切なんだと思います。
เราควรช่วยเหลือกันเพื่อพากันออกไปจากที่นี่ การที่คุณรอดมาได้
私たちは互いに支え合って脱出すべきです。
จะต้องมีความ หมายกับใครบางคนไม่สิ
あなたが生き残ることは、
ผู้คนจำนวนมากแน่นอน
一部の人にとって、
しのぶ。
ชิโนบุ
全員ができる限りのことをして出口を探そう。
ทุกคน มาช่วยกันทุ่มเทเพื่อหาทางออกกันเถอะ
まだ可能性はある。
เราอยากพอมีโอกาสจะต้องออกไปให้ได้
出口はど、親分のことなら、
ปล่อยให้ลูกพี่เป็นหน้าที่ของฉันเอง
安心して私に任せてくれ。
วางใจได้เลย
みんな、あの道は外の世界ではなく、
ทุกคนทางนี้ดุ่มไม่ใช่ทางออกสู่ภายนอกนะ
もっと深いところに続いているようだったわ。
แต่เราลึกไปได้มากกว่านี้
そんな。
ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ งานที่อิโตะทำก็
イットがしたこと。
いえ、
ไม่หรอก
調べてみる価値はあるはずよ。
เดี๋ยวฉันไปสำรวจดูหน่อยดีกว่า
なるほど。
อย่างนี้นี่เองเธอเข้าใจแล้ว
そういうことか。わか、
何が
หมายความว่าอะไรเหรอ
覚えているか。
จำได้ไหม
私たちが探している宝物は
สมบัติพลังวิเศษที่ฉันกำลังตามหาชิ้นนั้นน่ะ
まだ見つかっていない。
จนถึงตอนนี้ยังไม่ปรากฏออกมา
もしこの秘境が
ถ้าดันเจี้ยนแห่งนี้สามารถแสดงสิ่งที่เราจินตนาการหรือไล่ตามกลายเป็นจริงได้แล้วก็
人の想像や求めるものを実在するものとして映し出してくれるのなら、
บางทีเราอาจจะสามารถใช้ความพิเศษนั้นค้นหาของสิ่งนั้นได้ก็ได้นะ
その特性を利用することでそれを見つけること。
あ、なるほど。
อ่าอย่างนี้นี่เอง
だからイエランにも
ถึงว่าเธอเอาแต่ให้พวกเราพยายามอีกหน่อย
諦めるな。
ในเมื่อมันมีสมบัติพลังวิเศษ แสดงว่ามันต้องทรงพลังมากแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ
まあ、必ずしもそうとは言い切れないが、
เอ่อคง มั่นใจขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะแต่ก็อยากลองดูนะ
試してみる価値はある。
我が何とかする。
ฉันจะลองหาเอง เดี๋ยว ไปเร็วเว้ย
行かせてやれ。
ปล่อยเขาไปเถอะนะ
だが、
แต่ถ้าเธอไปที่ดันเจี้ยนแห่งนั้นด้วยแล้วก็ไปพร้อมกับฉันดีกว่านะ
もしお前もその秘境へ行く。私は戦闘がそんなに得意じゃないからな。
ฉันไม่ค่อยถนัดการต่อสู้นะ พวกเราสองคนไปด้วยกันน่าจะปลอดภัยกว่า
一緒にいた方が安心できる。ああ、そうだ。
จริงสิ เธอกับเสี่ยวโฮสนิทกันมากสินะ
その、お前はショーと仲がいいのだろう。
สิ่งที่เย่หลานพูดไปเมื่อกี้อาจแรงไปหน่อย
さっきのイエランは
ยังไงฉันก็
少し言い過ぎていた。
ต้องขอโทษแทนเย่หลานด้วยนะ
彼女のか、しかし、
ไม่เป็นไร
先ほどの様子を見るに、
แต่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้
あそこまで言わないと、
ถ้าไม่พูดถึงขั้นนี้เสี่ยวคงไม่ยอมฟัง
ショーは聞き入れてくれなかっただろう。
บวกกับเย่หลานเธอค่อนข้างจะใส่ใจกับเรื่องพวกนี้นะนะ
それにイエランは私の知る限りだが、
ถ้าที่ฉันรู้ ก่อนหน้านี้เธอเคยสูญเสียเพื่อนร่วมภารกิจไป
彼女は以前の仕事で戦友を失っていてね。
ส่วนเธอคือผู้รอดชีวิตที่ได้รับการช่วยเหลือ
彼女は救出された生き残りなんだ。
บางทีอาจเป็นเพราะเหตุผลนี้ เธอจึงไม่อยากเผชิญหน้ากับการเสียสละของใครอีก
そのためか、救われた命は
ชีวิตที่ถูกช่วยไว้จะสามารถอยู่ได้โดยปราศจากภาวะความกดดันได้ยังไง
重圧を感じずに生きていけるのか。
เราต้องคอยแบกรับบุญคุณ
救われた側も
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
決して楽ではないという。私が彼女だったら、
ถ้าฉันเป็นเธอก็คงทำไม่ได้ไปดีกว่านี้หรอก
彼女以上にうまくやれる自信。そうだ、
จริงสิ
少し待っててくれ。
รอฉันแป๊บนะเดี๋ยวฉันมา
すぐ戻る。ケツ。よし、
อะไรอ่ะ
これで安全だ。
อ่าเท่านี้ก็ปลอดภัยแล้ว
イットが戦えない今、
อิโตะไม่สามารถต่อสู้ได้
術でお前たちに守りを施した。
ฉันจะไล่เวทมนต์ปกป้องเธอไว้
ありがとう先輩。
ขอบคุณศิษย์พี่
そっちも気をつけてくれ。
พี่เองก็ต้องระวังให้มากนะ
ああ、
อ่ะ
お前もだぞ。
เธอเองก็ระวังตัวให้มากนะ
よし、
เอาละพวกเราไปกันเถอะนักเดินทาง
旅人、そろそろ行こうか。
เข้าได้ไหม เข้าได้ ปะ โอ้วันนี้แพทนี้ quest ยาวอยู่นะเนี่ย เอาตรงๆ อันนี้ปะนี่ อันนี้จริงด้วย เอาไม่ไม่ใช่ไอ้ dungeon ที่เราออกมาหรอ ป้าย แดนพิศวงแห่งกาลเวลา
これは。
ที่นี่มัน มิติยุ่งเหยิงเกินเยียวยาแล้วนะ
遠くに見える巨大な円盤。
แผนควบคุมขนาดใหญ่ไกลออกทางนั้น หรือว่ามันคือเครื่องควบคุมเวลา
待てよ。まさかあれが大義盤なのか。
ใหญ่กว่าสมองของเราทุกคนมารวมกันซะอีกอะ
おい、
ไอ้คำบันไดเธอใหญ่ไม่พอหรอกเจ้าสิ่งนี้ใหญ่กว่าตั้งเยอะเลยล่ะ
その例えだと全然足りないぞ。これは。
うん。
เฮ้ยเหมือนสิ่งที่เราคิดถูกนะ
どうやら私たちは正しかったようだな。
สัมผัสที่หกในฐานะที่ปรึกษานักกฎหมายของฉันบอกว่า
法律家としての勘が囁いている。
นี่คือสมบัติวิเศษที่ฉันตามหาอยู่
あれが私たちの探している宝物であるか。だが、
ปรากฏขึ้นจริงด้วย แต่ว่า
本当に大義盤だとしても、
ถ้าเป็นอันนี้ก็ใหญ่มากนะ
いくらなんでも大きすぎる。
ฉันจะเอากลับยังไงอะเนี่ย
どうやって持ち帰ればいいんだ。
เออ นั่นดิมันใหญ่ไปนะ
ああ、おっと、弱音なんか吐いてる場合じゃなかったな。
เอ้ยไม่ได้ดิ ถอดใจไม่ได้ซะด้วย
先に周りを調べてみよ
พวกเธอไปสำรวจรอบๆกันก่อนเถอะนะ
う。おい、
เฮ้ยนั่นกองโจรล่าสมบัตินี่
あれは、強盗団じゃないか。
มีได้ไงอ่ะ
なんだか見覚えが。
รู้สึกคุ้นหน้าจัง อ่า
そうだ、
นั่นครูปอบที่เจอเมื่อหลายวันก่อนนี่นะ
数日前に遭遇した奴らだ。
น่าจะออกมาจากหัวของยังเฟยป่ะถ้าที่ดูนะ
急ごう。
สักหน่อยไหม เอ้าทำไมมีแค่ยังเฟยอ่ะ
は、はあ、ほれ。
เรียบร้อย
はあ、
ง่วงนอน
前回と同じように
จัดการ
簡単に片付けられた。
จัดการง่ายอีกเลย
以前、
อันที่จริงฉันเคยช่วยจัดการคดีธุรกิจสำคัญสำคัญมาก่อน
大きな商業案件の処理を手伝った時、その犯人が私に仕返しするため、
ผู้ก่อทำความผิดเคยว่าจ้างกองโจรล่าสมบัติเล่นงานฉัน
わざわざ強盗団を雇ったことがあったんだ。幸い、
เพื่อเป็นการแก้แค้น เป็นเรื่องปกตินะนะ
武芸の鍛錬はちゃんとしていたため、
แต่ฉันมีวิชาติดตัวและขยันฝึกซ้อมก็เลยจัดการพวกเขาได้
事なきを得たんだが。しかし、さっきの奴らは、
แต่พวกคนที่ปรากฏตัวที่เนี่ยกระทั่งตำแหน่งแต่ละคนก็ยังเหมือนเดิมครั้งที่แล้วเป๊ะเลย
あの時と全く同じだった。
หรือว่านี่จะเป็นมิติที่เกิดขึ้นจากความ
まさか、この空間は、
ทรงจำของฉันนะ
私、おそらく、
เหมือนที่นี่คงจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ใช้ตัดกำลังของพวกเรา
これも私たちを消耗させる手段の一つなんだろう。
หลายกาจนักนะ
こ
ร้ายกาจ
れはだいぶ。
โอเคไปไหนต่อ ตามหาเบาะแสนี่ก่อนเลย มีอะไรไหม กระโดดน้ำโน้ตไม่ทราบหนึ่ง
おや、新たな入り口のようだ。
อ่ะทางนั้นทางเข้าใหม่นี่เยี่ยมไปเลย
うん、よかった。
อ่ะได้แล้วเหรอ
うわ
อ่ะ
これって
อุโมงค์เหรอแปลกจังเลยอ่ะ
トンネルか？
รู้สึกเหมือนกำลังเชื่อมต่อกับโลกอื่นอยู่เลยนะ
おかしいぞ。まるで
โอ้ยทำไมมัน
もう一つの世界や
แปลกๆวะเนี่ย
時空につながっているみたいだ。
อยากกลับแล้วอ่ะ <laughs> ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
ここらで合流できるかと思ったが、
เดิมทีฉันคิดว่าได้เจอกับคนอื่นอยู่ที่นี่แต่กลับไม่เจอใครเลย
誰もいないようだな。ファデュイ？
ฟาทุย
まさか、
หรือหน้า
これも誰かの記憶か？
นี่เป็นความทรงจำของใครกันบางคน
気をつけろ。
ระวังด้วยนะ
予想通りのよう。
เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่ผิด
イエラン、
เยหลาน
いたのか。
คุณเองเหรอ
何度挑んでこようとも
ไม่ว่าจะมากี่ครั้งฉันก็จัดการพวกแกให้เรียบร้อยเอง
仕留めるまで。
一緒にいるときはそんなこと話すなよ。
เวลาคนอยู่อย่าพูดอะไรแบบนั้นเยอะเลยนะ โอ้ให้ลองตัวใหม่คู่เลยอะ
よくもまあ、あんな小細工で尾行してくれたもの。
เป็นแค่แมลงหวี่แมงวัน อย่ากล้ามาสะกดรอยตามฉันอีกล่ะ
はあ、相変わらずの腕前だな。
ฝีมือยังดีเหมือนเดิมเลยนะเสียงเมื่อกี้นี้มัน
覚えているかしら。
ยังจำได้ไหมพวกภาพมายาที่ฉันเคยเจอก่อนหน้านี้
私が他の場所で幻影を見たって言ったこと。その時に聞いた内容と一致するわ。
สิ่งที่ฉันได้ยินในตอนนี้คือคำพูดเหล่านี้แหละ
この記憶は
ความทรงจำ
この空間によって再現されているようね。
ช่วงนั้นดูเหมือนจะเกิดขึ้นซ้ำที่มิติแห่งนี้นะ
まあいいわ。
ก็ดีเหมือนกัน
これで当時の状況も把握できるから。
ตอนนี้พวกเธอก็ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเวลานั้นแล้ว
あいつ、タイと言っていたが、
แฟนตาสติก ที่คนพูดนั้นจะใช่ Fantastic Complex หรือเปล่า
大義版のこ とか。
エンヒ、
ยังเฟย เห็นของที่อยู่ตรงพื้นไหมล่ะ
地面にあったものは見たかしら。
ああ、これを調整することで
อ่ะ เราปรับแต่งแล้วล่ะ
お前と合流できたんだ。
ได้มาเจอกับคุณได้ ฉันเดาว่ามันคือ
おそらく遠くにある大義版の縮小版だろう。
ขนาดย่อและขนาดไกลซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการเดินทางทั่วทวีปทั้งเจ็ด
この空間と強く。
私、なんだかそれに見覚えがあるわ。
อ่าเจ้านี่มันดูคุ้นๆนึกก่อนนะ
ちょっと思い出してみるわ。
ฮ่าเหนื่อย เนื้อเรื่องยาวมากแผ่นดินเนื้อเรื่องยาวอย่างวะมิติก็
新たな空間ね。
มิติใหม่งั้นเหรอ
もし空間に同じ規則があるのなら、
ถ้ามิติพวกนี้ต่างกันเป็นกฎเดียวกันแล้วก็งั้นแห่งนี้ก็ต้องมี
ここにも小さな大義版があるはずだ。
นาฬิกาใหญ่ ย่อส่วนอยู่ที่ไหนสักแห่ง
不者。
ไม่นึกเลยว่าแบบนายเป็นวิญญาณอยู่ใต้ดินแบบนี้เนี่ย
お前ほどの者が地下の亡霊になるとはな。
เซียว
敵がいない？いや。
ไม่มีศัตรูไม่จริงนะ
敵は姿を消せるのか。
ศัตรูซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า ฉันจะรีบไปช่วย
待て。
อย่าเข้ามา
これは我の戦いだ。
นี่เป็นการต่อสู้ของฉันคนเดียว อย่าเข้ามาใกล้
近寄るな。
ใครอะ
汚れた魔獣よ。
เราสุดไร้โสโครกผู้มากมายแต่
お前たちのせいで何人もの人が死んだ。
ข้าฉันจะล้มแกเอง
地下空間に
ชิงชิงชิง
お前たちの弱点に休憩。
ไปซะ
方法は我がやる
คอยจะขันไปกูสู่ขึ้นมาข้างบนเอง
して魔獣を地表に返すな。皆の者、東岸からひゃっキロの戦線を死守せよ。
ผมควรต้องป้องกันโลกรอบแชมป์แชมป์นี้ในทั้งระยะสองร้อยลี้ด้วยโอ้ยสู้ไปดูมือไปอ่านไปไม่ทันนั่นน่ะเสียไม่ไหวแล้ว
もう十分。
บอกกันทีสลายไปซะเจ้าภาพมายา
虚無の幻影よ。
เจียวเป็นไงมั่งแผลยังไม่หายดีก็ไปต่อสู้อีก
我の責務を果たしたまでだ。
สมควรแล้วล่ะอย่าใส่ใจฉันเลย
気に。
先ほどの見えない相手が
คู่ต่อสู้ที่มองไม่เห็นตะกี้นี้คือ
伝説の東田大元帥不者なのですか。
เอ่อยักษ์สาไอ้รุ่นพี่ในตำนานน่ะเหรอ
ああ。
อืมเขาเอง
独断専行したのは悪かった。
อย่าหาว่าฉันดื้อรั้นเลยเวอร์เซียเนี่ยหายสับสูญไปหลายร้อยปี
不者が行方不明となり数百年。
นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ให้เห็นเขาแล้วก็ได้
先ほどの戦いが。
あいつさっき
เมื่อกี้เขาตะโกนว่าตึงนรกอะไรทำนองนี้แหละ
戦線を死守しろとか。
奴はこの地で戦っていた。
เขาต่อสู้อยู่ที่นี่ ยักษ์สานิรนามในตำนานตนนั้น
伝説の無名の夜叉とは。
ก็คือเขา
でも戦う時に必ず名乗るんじゃなかったのか？
ไหนเธอบอกว่าต้องประกาศ ชื่อแน่ๆไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงไม่ชิงชื่อไว้ล่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
どうして名前が残らなかったんだろう。
わからぬ。
ฉันไม่รู้ บางที
おそらく
เขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าตัวเองเป็นใคร
自分が何者であるかすら忘れてし。
それは
เพราะบาปอย่างนั้นเหรอ
誤傷のせいでは。
不者は姿を消す前から狂気に陥っていた。
ก่อนที่บัวซันจะหายสับสูญไป เขาก็ตกอยู่ในสภาวะบ้าคลั่งแล้ว
奴の記憶が無傷であったかは
เลยไม่มีใครรับประกันได้ว่าความทรงจำของเขาจะไม่ได้รับความเสียหาย
誰にもわかるまい。
狂気に飲まれながら
บ้าคลั่งแล้ว แต่ยังสามารถเข้าร่วมสงครามในแชมเนี่ยนะ
草原公園の戦争に参加したのですか。
夜叉は平穏な時代は生きられはしない。
ยักษ์สาไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสงบ
戦いと殺戮の匂いに引き寄せられたのだろう。
แต่มักถูกดึงดูดด้วยกลิ่นอายของการต่อสู้และการเข่นฆ่า
我らは殺生に精通している。
พวกเราชำนาญการฆ่า หรือบางที
そしておそらく、
อาจจะรู้จักแต่การเข่นฆ่าเท่านั้น
この一戦で我も確信を得た。
หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ ฉันก็ตระหนักได้ว่า
これまでのことから察するに、
จากการสันนิษฐานครั้งก่อน
この空間は
มิติแห่งนี้จะคอยสะท้อนสิ่งที่อยู่ในจิตใจสำนึกของผู้คน
人の心の一部を映している。つまり、
กล่าวอีกนัยหนึ่ง
たとえ狂気に飲み込まれていたとしても、
แม้ว่าจะบ้าคลั่ง แต่โบซานก็เคยมาที่แห่งนี้
不者がこの地を訪れたのは事実。
และภาพมายาเมื่อครู่นี้ก็คือร่องรอยที่เขาทิ้งไว้
この空間は、
มิติแห่งนี้นะ
奴の
ได้แสดงท่วงท่าการต่อสู้ของเขา
戦い姿を再現した。
วิธีการต่อสู้ที่ทำลายตัวเองขนาดนั้น
だが、
ไม่มีทางที่เขาจะยังมีชีวิตอยู่รอดหรอก
あのような身を滅ぼす戦い方では、
เขาต่อสู้กับอสูรเหรอ
生きているわけ。
不者の幻影は
ภาพมายาของโบซาน
魔獣の弱点を発見し、
เมื่อกี้ได้บอกว่าเขาพบกับจุดอ่อนของอสูรร้าย
地下空間へ誘い入れたと言っていたわ。
และทำให้การหลอกลวงของพวกเขาไปยังพื้นใต้ดิน
この空間は一体何なのかしら。
มิติแห่งนี้คืออะไรนะ ถึงสามารถควบคุมอสูรร้ายของ
カーンルーヤの魔獣を抑え込むことができるなんて。
เอ่อ นั่นแหละคาเดียได้
体が重くなった気がする。
ทุกอย่างไม่รู้สึกไปเอง
気のせい
ร่างกายเริ่มอ่อนล้าแล้วล่ะ
と。
空間が私たちに干渉しているようね。
มิติกำลังก่อกวนพวกเราสินะ
不死者は地下に残ったはずだ。
โบซานคนอยู่ใต้ดิน
だが、
แต่ใต้ดินกลับมีเพียงภาพมายา
ここには幻影があるのみで、
ไม่มีเขาเลย
もしこのままここを離れられない場合
ถ้าเราไม่ออกไป บางทีก็อาจตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน
は、前へ進む時が来、
ต้องไปต่อแล้วล่ะ
見事な戦いだった。
การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ดีมาก
さらばだ、
ลาก่อน
不死者。
โบซาน โอ้ยเมื่อไหร่จะจบอ่ะ <laughs> มิติมึงเยอะเนาะ อ่า อันนี้คือน่าจะนาฬิกาแน่เลยตรงเนี้ย กระดาษโน้ต น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ไป ลิ้นเริ่มเปียนะควรเอาตรงๆเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย เดี๋ยวออกจากมิตินี้อาจจะพักก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ยหาเจอเท
こちら
คือแบบ
みたいだぞ。
ผมติดอยู่นานมากไม่เข้าใจสักทีจนจนเข้าใจอะว่ามันเกี่ยวยังไงบ้าง ตอนนี้มีข้อมูลบางอย่างนะ ลองดูใหม่ไหม
ああ、
อ่ะ
読んでみよう。
ลองดูกันเถอะ จดหมายที่สี่ลาดตระเวนกับพวกไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ มีคนมาลุกลาดตระเวนนะ มีคนชื่อหัวอัน ก็คือมีคนมาติดอยู่ในนี้ครับง่ายๆ แล้วก็
この書き置き。
この白洋。
เป็นคนที่ชื่อหัวอันมีลูกด้วยหนึ่งในนั้น
白陽は、つまり、おそらく。
อ่าลืม
この洗顔軍たちは、彼ら
กดเพลินเลย
当時行方不明になった人。
อ่าฮะ
ああ。
うー。
ขอไปเรื่อยๆหน่อยนะ
さあ、手がかりはすべて線で、ただ、この空間は果たし。
อ่าก็ไม่มีอะไรครับก็คือเรารู้แล้วว่า เอ่อเอ่อยักษ์ศาที่เป็นพี่ของเซียวเนี่ยเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขามีพวกลูกน้องลูกน้องมาด้วย อ่ะไปไปห้องต่อไปกัน อันนี้น่าจะห้องสุดท้ายแล้วนะ โอเค แสดงว่ามันน่าจะใกล้จบแล้วเดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องต่อให้จบแล้วล่ะเพราะกลัวมัน มันแบบเหลืออีกนิดเดียวมากเลยเพราะว่า ตอนนี้ก็อัดมาเกือบสองเกือบสองชั่วโมงแล้ว เยอะมากเลย
ここ、何も
ที่นี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
残ってないぞ。
奇妙な空間だな。
เป็นมิติที่ น่าพิศวงนะ
アビスの気配がするわ。
กลิ่นอายของอาบิสนะ
でも
แต่
敵はいない。
ไม่มีคู่ต่อสู้ หรือถ้าคงเป็นความทรงจำของฉันละ
お前の記憶？
ความทรงจำของเธอเหรอความทรงจำอะไรอ่ะ
これはどんな記憶なんだ？
มันเป็นพลังแห่งอาบิส
アビス？
อาบิส
ってことは、
มิตตี้อ่านความทรงจำของเธอและสร้างแห่งนี้เหรอ
この空間がお前の記憶を読み取って。
ยังไงต่อ อาบิสทุกครั้งที่เจอมันก็ทำให้รู้สึกแย่ ฉันออกเดินทางเพื่อพาเธอกลับมา ฉันจินตนาการถึงวันพรุ่งนี้ที่มีเธอได้
周りがだんだん暗くなってきたぞ。
รอบๆเริ่มมืดแล้วอ่ะ ใช่แล้วฉันจะหาทางพาทุกคนไปจากที่นี่ แล้วตามหาสมบัติของฉัน
あ、
ฮะนั่นมัน
あれって。
ホタル、待ってくれ。
ลูมิรอก่อน โอ้นานๆจะได้ยินเสียงพระเอกทีตายแล้ว ดีจอใจเหลือเกิน ตามเขาไปตามลูมินไป เออ
あ、
อะ
地面に丸い
กี่ไอ้กลมๆบนพื้นนี่เป็นแสง
光ってるものがあるぞ。
นี่คือ
大義板？
นาฬิกาเหรอ
さっきの空間だと
เมื่อกี้บางสิ่งของ
大義板の一部は
Fantasy Camp ถูกอยู่ภายใต้ดิน
地面に埋まっていたわよね。
ปั๊บปั๊บอ่ะฮะ
でも今回。
さっきのってお前が想像した幻影は一瞬で消えちゃったけど、
อ่า
お前
ก็คือเป็นภาพมายาของลูมินนั่นแหละแต่ว่า เป็นภาพมายาของลูมินในความคิดเอเธอร์ก็คือที่เป็นพี่น้องที่รักกันดีก็เลย
エンヒ、これが君の言っていた統合
ตัวนาวิญญาณของลูมินน่ะก็เลยนำพามาเจอกับนาฬิกา
大義。おそらくな。
遺言にその形は描かれていなかったが、
อ่าฮะ โอเคอย่างเฟยก็ยืนยันแล้วว่าใช่แน่นอนคุณเจออะไรงั้นเหรอ
お前は何を見つけたんだ？
この大義板、
เจ้านี่เนี่ย
構造も配置も
มีทั้งเรื่องโครงการและ
私の一族で使われている法器に似ているわ。
แบบต่างที่คล้ายคลึงกับสื่อเวทที่ใช้ในตระกูลของฉัน
こうすれば。
แค่ต้องทำแบบนี้ โอเคน่าจะใกล้จบแล้วล่ะ
この大義板は
อืม
意図的に操作された跡があるわね。
เอ่อ นาฬิกาแห่งเวลาน่ะ
何かしらの情報が秘められているかもしれない。
เคยถูกคนจงใจควบคุมมาก่อนอาจจะยังมีข้อมูลบางอย่างอยู่
まずは外に出て
ออกไปก่อน
安全な場所に移動しましょう。
เปลี่ยนไปที่ที่ปลอดภัยดีกว่า โอเค คงต้องต่อให้จบแล้วล่ะถ้าจะขนาดเนี้ย
この辺で大丈夫そうね。
เอ อพอเท่านี้ทุกคนก็พักผ่อนได้ เย้อยากพักแล้วอ่ะตรงๆ <laughs> ยังเฟยเยหลานเขาไม่คุยนะไม่ไหวแล้ว
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง นึกไม่ถึงเลยว่าเรื่องราวจะเป็นแบบนี้
そういうことだったの。
お？
อ่าดูเหมือนจะค้นพบอะไรนะ
新しい発見があったみたい。
เอาข้อความมาต่อกัน ข้อความที่หนึ่งคือคนที่ชื่อบอยาเนี่ยเป็นคนที่บันทึกสิ่งนี้ไว้เพื่อให้คนรุ่นหลัง ที่มาเจอเนี่ยเข้าใจเรื่องราว เขา เอ่อ โบยานและน้องชายเนี่ยรับคำสั่งมาจากฉีชิง ให้นำนาฬิกาเนี่ยไปที่ให้กองทหารที่แชม อ่ะฮะ ก็คือให้ไปใช้เป็นไอเทมที่ต่อสู้กับพวกอสูรนั่นแหละ แต่ก็พลาดท่า ยักษ์ศาสตร์ตรงนี้มีสี่กรก็คือสี่มือ คนละข้างเรียกว่าอาทัส อ่าฮะ เป็นความสายฟ้า ข้อความที่สี่งูมีจุดอ่อนตำแหน่งหลังหัวเจ็ดนิ้วอสูรกายมีจุดอ่อนเช่นกัน ยักษ์ศาสตร์สังเกตเห็นจุดนี้จึงได้วางแผนขึ้นมาทำสงครามครั้งนี้ พื้นฟื้น พื้นดินของแชมพังทลาย อือฮึ ก็คือเป็น เรื่องราวของ เอ่อ คนกับ อะไรนะ เอ่อ กับพี่ชายของเซียวอะครับต่อสู้ร่วมกันในพื้นที่แชมที่มีรายการนี้เป็นอาวุธ
この情報は白陽という名の術師が残したものよ。彼は私が調べている
ข้อความอยู่ในคือนักเวทชื่อบอยานทิ้งเอาไว้
行方不明になった先祖なの。
ซึ่งเขาคือบรรพบุรุษที่หายตัวไปคนนั้นที่อยากฉันสืบหา
こんなに。
เยอะไปหมดเลยอะทั้งหมดนี้เป็นข้อความที่บรรพบุรุษของคุณขินเขียนทิ้งไว้เหรอ
これ全部お前の先祖が残した情報。
数百年前、
เมื่อหลายร้อยปีก่อนมีผู้สูงส่งได้มอบ
とある鬼人が私の先祖に大義盤を渡したようね。
นาฬิกาแห่งเวลานี้ให้กับบรรพบุรุษของฉัน
彼ら兄弟は二人でこの法棒を持って
พวกเขาสองพี่น้องได้นำสมบัติวิเศษนี้ไปไว้ที่แชม
カーン・ルーヤの魔獣を倒すため、
และเข้าร่วมการต่อสู้ขับไล่อสูร
そうが出発した時は二人だったけど、
เยล่ะจะสรุปทำไมไม่บอกอ่ะเราก็สะอาดสรุป
帰ってきたのは一人だけ。その上、理性を失っ。
ご唱か。
ええ、彼らは夜叉の巫者と肩を並べて戦った。
อ่า
その時に
อ๋อ โอเค ก็คือ
五章の力に染まってしまったんでしょう。
สองพี่น้องไปรบกัน
記録を見てみよ。
คนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งโดนคำสาปของ
この記録を残した者の末路だが、
พวก พวกยักษ์สาแบบเซียว ใส่เข้าไปเลยสติเฟื่อง
永遠にここに残ることになったとある。
あ、そんな。
ไม่มีวิธีแล้วเหรอเนี่ย
もう他どうしよう。
ทำไงดีอะเราต้องตายอยู่งี้เหรอ
オイラたち。
ไงต่อ
こんなところにずっといるなんて。
แต่ไม่อยากอยู่ที่นี่อ่ะ ไม่เอานะ อุ๊ย ไพมอนทำไรอ่ะ พังพอดี
うん。
今の。
เมื่อกี้นี้มัน
うーん。
คัตซีนเยอะเนาะ
まさか。
หรือว่า
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。